หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีไปวางหน้าหีบศพนายสมัญญานินทงนายอรรถพลท้วมทองและนายสุทัศน์เกรียงกรัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุเพลิงไหม้อาคารถล่มในหมู่บ้านกฤษดานครสามสิบเอ็ดเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณ วัดศาลาแดงเขตบางแค ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นายวีรพลทองสิริเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวณวัดศาลาแดงด้วย เวลา สิบหกนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิตภัทรไกรฤกษ์รองอธิบดีกรมราชเลขานุการในพระองค์ไปในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีไปวางหน้าหีบศพนายธนภพประภัยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ณวัดนครอินทร์อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี ในวันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจตรีชัยทัศน์บุญขำรองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวังเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่ได้รับบาดเจ็บที่เข้าพักรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆได้แก่นายอิทธิพลประสงค์ทรัพย์นายกฤษฎีสังนางนางสาวจิรพัฒน์นนทฤทธิ์นางสาวธิติรักษ์ทิมแตงและนายสุรศักดิ์เปล่งกรัดณโรงพยาบาลหัวเฉียวโรงพยาบาลธนบุรีสองและโรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการสอบแก่ผู้เสียชีวิตด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้